ห้องอ่ะ มันล็อกอยู่นะครับมันล็อกอยู่เนี่ย กุญแจมันแข็งแรงมากๆเนี่ย ถ้าไม่มีตัวลูกกุญแจไปไขมันเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับบางทีนะครับบางคนบอกว่าเอาระเบิดตุ้มเข้าไปอันนี้ก็ไม่เกี่ยงนะครับ ผมกำลังพูดถึงวิดีโอนี้เนี่ยเป็นการลับสมองหน่อย มันเหมือนกับ ยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์แหละนะครับก็ย้อนกลับไปยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์เหมือนเดิมว่า มันมีจังหวะที่เขามีปัญหาภายในหลังจากอังกฤษ เลิกรับเขาเป็นอาณานิคมแล้ว เขาก็ไปอยู่กับสหรัฐมาลายู แต่สหรัฐมาลายูบอกว่าสิงคโปร์มันมีปัญหาหลายอย่างอ่ะ ออกไปดูแลตนเองไปนะครับ เขานายกสิงคโปร์ตอนนั้นอ่ะเป็นภาพวิดีโอเลยนะวิดีโอขาวดำอ่ะร้องไห้ แต่ การเริ่มต้นในการพัฒนาสิงคโปร์ได้แน่นอนมันคือการบริหารจัดการมันคือการแนวคิดว่า เรามีจุดแข็งอะไรจุดอ่อนของเราคืออะไร แต่หัวใจสำคัญก็คือการพัฒนาคน วิดีโอนี้เนี่ยถ้าถามว่าประเด็นคืออะไรก็คือผมมาหาพวกนะครับ เพราะว่าผมเจอปัญหาชีวิตจริงๆผมเจอสิ่งที่เรียกว่าปัญหาจริงๆ ถ้าไม่เจอผมก็ กินอยู่ไปเรื่อยแหละนะครับแต่พอเจอปุ๊บเรารู้สึกว่า มันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็เหมือนกับสิงคโปร์ตอนนั้นแหละ นายกตอนนั้นเขาก็คิดว่า ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ลับสมองกันหน่อย แต่ให้ผมพูดก็คือ แนวคิดแนวทางในการที่จะพัฒนาคนพัฒนาชุมชนสังคมเนี่ยผมได้บอกไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้า แต่ ไม่มีใครชอบหรอก คนมาขี้โม้มาบอกวิธีว่าทำอะไรดีๆแล้วผมก็ไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับแต่ถ้าใครไปฟังไปจดออกมาผมว่าก็ได้คำตอบหมดแล้วนะ แต่ประเด็นก็คือ ก็ดีแล้วแหละ ที่มีคนดูน้อยแล้วก็ไม่มีใครสนใจอะไรมากมายนะครับนั่นเป็นเรื่องดีแล้ว แต่หลังจากนี้เนี่ย ผมจะชวนลับสมอง ประเด็นเลยนะกุญแจที่ไขเข้าไปสู่ ขุมพลังหรือการพัฒนาคนให้ดีอ่ะ กุญแจที่ไขไปสู่ตรงนั้นอ่ะคืออะไร แล้ว พอคนเจอดีของตนเองแล้วเนี่ย ก็จะกลายมาเป็นทีมที่ดี ทีมที่ดีนั่นแหละคือคนเราไม่ได้เก่งกันทุกด้านอ่ะสมาร์ทโฟนเนี่ย เขาอาศัยคนที่มีความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายกัน ทำให้มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความรู้ความสามารถด้านเทคนิคด้วยนะ ด้านจิตวิทยาด้วย มาทำให้มันเกิดขึ้น อย่างถ้าเรา ไปเตือนใครสักคนเนี่ย แล้วเขากลายเป็นคนที่แบบปรี๊ดโมโหคือ เคยเห็นไหมครับคนต้องเอาใจต้องคุยกันในเรื่องของแบบที่ถูกใจอย่างเดียวอ่ะ ถึงจะคุยกันได้ แต่ถ้าขัดใจปุ๊บมีปัญหาอันนั้นผมก็ ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะ แต่มัน ใช่ความเจริญไหมล่ะแล้วถามว่า ประเด็นการลับสมองวันนี้ก็คือกุญแจ ผมก็บอกเลยในวิดีโอนี้แหละนะครับผมก็เพิ่งเจอ กุญแจนี้แหละเผื่อว่าใครจะยอมรับผมแล้วบอกว่าไอ้ดามมันเจอจริงๆ คือคุยแต่เรื่องง่ายๆตอนนี้นะครับเรื่องยากผมไม่คุย แต่หามาทั้งชีวิตก็ไม่เจอ ไอ้กุญแจ ที่จะไขไปสู่ขุมพลัง หรือการพัฒนาตนเองเนี่ย กุญแจตรงนี้เนี่ย ดอกนี้สำคัญมากๆอาจจะถือเป็นดอกแรกด้วย ผมก็เลยถาม ท่านว่า คือถ้าท่านอยากลับสมองอ่ะท่านก็หยุดวิดีโอนี้ไว้แต่ผมบอกว่าขอร้องให้บอกต่อวิดีโอหน่อย คือรู้ว่ามีใครชอบใครมาสอนใครมาบอกวิธีการที่ดีที่ทำให้ประเทศชาติเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ย คนไทยมีอยู่มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ย ไม่มีใครชอบหรอก ถ้าบอกวิธีกันจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไปวิจารณ์คนนั้นด่าคนนี้เสียดสีคนนี้เนี่ย คนดูอาจจะมากกว่านะครับแต่ผมก็ไม่มีนิสัยนั้นน่ะ ถูกไหมล่ะก็เลย ก็คือเข้าประเด็นไปเลยเป็นคนตรงๆว่าก็เราอยาก มีเงิน เราอยากกินอาหารที่ดีเราอยากมีชีวิตที่ดีอยู่ท่ามกลางคนที่รักกัน ก็คุยกันตรงๆอย่างนี้แหละนะครับแล้วเราจะไปทำอย่างไรล่ะเพื่อก้าวไปสู่จุดนั้น เอาแต่บางคนเนี่ย นะครับ บางคนเนี่ยชอบคนเอาใจนะแน่นอนเขาอาจจะมาหลอกคบมาหลอกเพื่อร่มเพศแต่ก็ชอบคนเอาใจอ่ะ ก็ชอบคนเอาใจคนแล้วคนเล่า ก็มีนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าแบบมาคุยกันตรงๆเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรประมาณนั้นนะถามว่าผิดไหมคนที่ไม่ชอบก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่มันก็ตามนั้นนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ประเด็นของมันก็คือ ลับสมองอยากให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนว่า ผมอยากให้คนเราได้ใช้กุญแจดอกนี้ แต่สิ่งที่ล้ำค่ามากกว่ากุญแจดอกนี้ก็คือเจอกุญแจด้วยตนเองกุญแจไขเข้าไป คนมี เริ่มดีขึ้น พลังงานต่างๆเริ่มเพิ่มพูนขึ้น แล้ว ต่อไปเนี่ยคนมาเจอหน้ากันปุ๊บไม่งงไม่อะไรแล้วเฮ้ย เอาของดีมาคุยกันมาแลกกัน แล้วเกิดการสร้างสรรค์สิ่งที่ดี smart home smart farm พูดง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็เกิดระบบครบวงจรที่ดีในประเทศไทยนะครับเกิดคนไทยมีพลังดีดึงดูดแบบ สิ่งดีๆเกิดขึ้นในสังคมไทยอีกมากมายนะครับเราจะไม่ไป อะไรนะถึงเวลาไปเลือกตั้งเราก็จะไม่งงอีกแล้วว่าจะเลือกใครบางทีเราก็กาว่าเฮ้ยยังไม่เลือกใครแต่ก็จะมีคนไทยบางกลุ่มที่ไปถึง เข้าใจคำว่าการเมืองแบบสร้างสรรค์คืออะไร จริงๆ นะครับ ก็ลองดู มันก็จะพัฒนาขึ้นไปตามลำดับ เพราะว่า คนไทยเริ่มตื่นรู้อะก็คนนี้เราจะไม่เลือกทำไมมันอย่างนั้นนะอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ อย่าว่าผมนะ เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเราอะ ถ้าเราไปเจอกุญแจดอกนั้นถามว่าคนไทยพัฒนาดีหมดบางคนอาจจะคิดว่า มันปกครองยากมันอะไรยากอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมคือคนเรามันคิดได้ไม่เหมือนกันแต่ผมมองว่าถ้าคนเข้าถึงขุมพลังที่ดี เข้าถึงการพัฒนาตนเองที่ดี อย่างผมเนี่ยผมไม่ใช่คนที่จะมา ด่า ผู้นำด่ารัฐบาลด่าอะไรผมไม่ด่าอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมว่าทุกคนเหนื่อยนะ คือคนทำงานจะรู้ว่าคนทำงานน่ะเหนื่อยอย่างผมดูนายกแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้สบายนะ เขามีความเครียดเขามีปัญหาคือ ผมเข้าใจการทำงานในสภาพ ที่ทุกอย่างมันไม่สมบูรณ์ ผมเห็นใจทุกคน นะครับ แต่ เราไม่บอกว่าเราจะต้องทนอยู่กับสภาพที่มัน ไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์หรือบิดเบี้ยวเราไม่ต้องทนอยู่กับสภาพแบบนั้นแล้วเพราะเรามียาเรามีกุญแจแล้ว และไอ้กุญแจดอกนั้นคืออะไร ซึ่งผมก็บอกโจทย์ของกุญแจชัดเจนว่ามันจะไขเข้าไปสู่ การพัฒนาตนเองที่ดีขุมพลังที่ดีในตัวคน มันจะนำ การพัฒนาตนเองที่ดีการเจอคำตอบที่ใช่มาร่วมกัน กลายเป็นคำตอบที่ใช่ของพวกเรา ผมก็บอกโจทย์ในการหากุญแจเรียบร้อยแล้วแปลว่าอะไรครับผมอยากให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน แล้วบอกต่อวิดีโอนี้ให้หน่อยแค่นั้นเองนะครับ ผมเฉลยแล้วนะ ฝึกเอะใจหน่อยนะครับเอะใจหน่อย แล้วก็ไปอยู่กับสิ่งที่มันดีให้นานพอ อย่างเช่นการเอะใจว่า อย่างผมเอะใจทุกวันนี้คืออะไรครับ คือผมไม่ได้ไปเดินบอกทุกคนนะครับว่าเฮ้ยมา ร่วมกันพัฒนาหน่วยงานองค์กรของเรานะพัฒนาผังพัฒนาทีมงานให้ดีนะขับเคลื่อนให้ดีนะเพราะอะไรครับ เราจะเจอคนที่อ่อนด้อย ความอ่อนด้อยนี้ไม่ใช่ความอ่อนด้อย จากสิ่งที่เขาเป็นความผิดพลาดของเขานะครับมันเหมือนกับเรามีลูกอ่ะแล้วเราไม่ให้ลูกเดินเลยอ่ะ บางทีลูกเป็นง่อยไปเลยนะครับลูกไม่ได้เดินเลยอ่ะมันเหมือนกับ ระบบการศึกษาผมไม่ได้ด่าระบบการศึกษานะแต่ระบบการศึกษาที่เน้น ให้คนเนี่ย แค่ฟังหรือทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่มันไม่ถึงผล มันเหมือนกับบางประเทศเนี่ยถ้าเด็กจะสำเร็จการศึกษาเนี่ยเขาต้องเขียนบทความและบทความนั้นจะต้องได้รับการตีพิมพ์เขาให้โจทย์ไว้เลยตั้งแต่ก่อนเข้าอ่ะ มันเหมือนกับ เราบอกว่าทุกคนต้องสมัครสมานสามัคคีกันนะ แต่ไม่เคยที่จะมีพฤติกรรมมีกิจกรรมที่นำไปสู่ การร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำร่วมรู้สึก ความสมัครสมานสามัคคีมันจะเกิดได้อย่างไร ผมไม่ได้โทษระบบการศึกษานะครับ แต่ ถึงวันนี้เราต้องเอะใจว่า เอะใจ เจออะไรดีๆแล้วไปทำมันจริงๆพูดออกมาเองเลยว่าเฮ้ยการออกกำลังกายทุกวันเนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะแล้วการออกกำลังกายเนี่ยต้องออกกำลังกายอย่างเหมาะสม การออกกำลังกายต้องควบคู่กับการ ทานอาหารที่เหมาะสมบางคนเล่นแบบว่าอะไรนะไปเชื่อเขาเลยว่าเขาโฆษณา อาหารแบบนี้ดีไปซื้อกินเลยก็มีนะ เข้าใจไหมครับคือแบบรู้สึกว่าตัวเอง สุขภาพไม่ดี ค้นหาเลยว่าจะต้องกินอะไรดีแต่ในความเป็นจริงมันอยู่ที่พฤติกรรมของเราอยู่ที่การหายใจของเราบางคนอยู่ดีๆถือสมาร์ทโฟนไว้ติดตัวตลอดเวลาเนี่ย สุขภาพมันพังนะแต่ ซื้อกินอะเปลืองเงินก็ยังไม่ว่าแต่มันเติมสารอะไรเข้าไปอีกแล้วท้ายสุดคืออะไรครับ กลายเป็นคนที่ป่วยป่วยไม่ใช่แค่ป่วยแค่ว่าสารอาหารต่างๆมันทำให้ป่วยอย่างเดียวแต่ป่วยกับการที่ ไอ้คำว่าจิตใจมันไม่ฟื้นฟู ฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดก็คือการเอะใจหน่อย ผมไม่ได้บอกว่าให้เชื่อเรื่องพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านบอกว่าจะพัฒนาคนเนี่ยคนจะฝึกปฏิบัติให้ดีเนี่ย คือคนเราจะดีเนี่ย มันต้องก้าวออกไปทำอ่ะ แต่พระพุทธเจ้าก็สอนว่าจุดเริ่มต้นจริงก็คืออารมณ์ อารมณ์ต้องดีก่อน รูปนามกายเวทนาจิตธรรม ต้องดีก่อน คือท่านให้ดีจากจุดที่เป็นพื้นฐานเลยมันเหมือนกับถ้าเราอยากเรียนหนังสือเก่งเนี่ยเอาคณิตศาสตร์เนาะก็ต้องฝึกรู้จักคำว่าตัวเลขก่อนและจำนวนก่อนแบบ ฝึกตามทฤษฎีแล้วยังต้องเข้าใจตามธรรมชาติอีกอ๋ออันนี้มันมีนกอ๋อนี่เขาเรียกว่านกเป็นตัวตัวหน่วยมันเป็นตัวตัวอ่ะผมมองนกจริงๆแล้วตอนนี้มองสายไฟด้วยเอ้ยสายไฟมันหน่วยเป็นเส้นๆนะเขาเรียกว่าเส้นเส้นเนี่ยคือนั่นคือ1เส้น2เส้น คือมองตามความเป็นจริงของชีวิต บางโรงเรียนบางประเทศเนี่ยเอาพูดง่ายๆสิงคโปร์เนี่ยเขาก็เน้นให้เด็กเนี่ยออกไปนู่นเลยไปสวนเลย ออกไปเดินเลยกิจกรรมต่างๆเลย คือพอเด็กไปได้ไปทำได้ไป activity เขาจะรู้สึกว่า มันเกิดของขึ้นกับตัวเขาอะ โดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วมันเกิดของขึ้น นะครับประเทศสิงคโปร์ถึงได้พัฒนาไงผมไม่ได้เปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศสิงคโปร์นะครับ คืออย่าคิดกับผมอย่างนั้น แต่ผมบอกเลยว่า การที่เราเอะใจ แล้วเรากลั่นกรองมันนิดนึงว่ามันดีไปออกกำลังกายแล้วมันจะดีอย่างผมเนี่ยผมพูดตรงๆนะครับใครก็แล้วแต่ที่เดินเข้ามาหาผมแล้วบอกว่า ดามา เรามาฝึกการเอะใจร่วมกันแล้วก็มาฝึก ยิ่งเล่นยิ่งเก่งการก่อตัวเคลียร์คลิกขังอะไรพวกนี้แหละการที่มันลงตัวร่วมกันเนี่ย โดยหลักของการ ผมเห็นว่าแบบนี้ใช่ ท่านก็เห็นว่าแบบนี้ใช่ มันอยู่ไกลกันใช่ไหม เราค่อยๆปรับหาจุดร่วมเพื่อที่จะมาได้มาฝึกปฏิบัติ สร้างสรรค์ร่วมกันตรงจุดตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปดีได้เองนะครับ ผมต้องการทีมแบบนั้น มันคือรสชาติของชีวิต ผมก็ยืนยันว่าคือพูดในวิดีโออื่น ผมอย่างเจอคนหล่อคนสวยคนประสบความสำเร็จ คนมีบุญวาสนาบารมีเนี่ย ผม แน่นอนอย่าง การค้นพบของพระพุทธเจ้า ผมก็ รู้สึกดีรู้สึกตื่นเต้น แต่ผมไม่รู้สึกตื่นเต้นกับคน ผู้ยิ่งใหญ่ คนสวยคนดีอะไร คนเก่งที่อยู่ไกลๆตัวผม แต่ผมสนใจคนที่อยู่ตรงหน้า แต่ผมสนใจยิ่งกว่าคนที่เดินเข้ามาแล้วบอกว่าดาวเอาไปสลึงหนึ่งเราจะมาเริ่มทีม เพื่อกลายเป็นทีมแบบดีๆไปด้วยกัน คือผมไม่สมบูรณ์ ผมเป็นคนไม่ดีหลายข้อ นะครับ แต่ ความไม่ดีหลายข้อนั้น ถ้าเราดึงบางอย่างที่ดีออกมา แล้วมาเสริมสร้างมันก็จะดี แต่ถ้าเราไม่มีการบริหารจัดการไม่มีการดึงอะไรมาเลยเนี่ย เอาการค้นพบคอนกรีตเนี่ย คอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนในโลกค้นพบนะครับ บางประเทศบางทวีปบางกลุ่มไม่ค้นพบนะครับ แต่เมื่อค้นพบแล้ว มันก่อเกิดประโยชน์มากมายแปลว่าอะไรครับ คนระหว่างที่อย่ามายุ่งกับฉันมาก ไม่อยากอะไรไม่อยากวุ่นวาย ผมก็ไม่ยุ่งนะ แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง สมาร์ทโฟนเนี่ยถ้าเราไม่ไปจงใจคิดค้นทดลองจริงมันไม่เกิดขึ้นนะ แต่เราอยากได้สมาร์ทโฟนกันทุก หลายคนนะอยากได้สมาร์ทโฟน อยากใช้สมาร์ทโฟนทุกวันนี้นะครับ แต่สมาร์ทโฟนไม่ได้อยู่เฉยๆเกิดขึ้น คนนี่แหละคิดค้นมันขึ้นมา แปลว่าอะไรครับ เราอยากได้อะไรดีๆ เราต้องเอะใจ เคยไปทำมัน คิดค้นทำมันไม่ให้นานพอ พลังเอะใจที่มันไม่ เข้มแข็งเนี่ย บางทีเรากลายเป็นเหยื่อของการบริโภคนิยม การบริโภคนิยมเนี่ยเขาใช้หลักการอย่างนี้จริงๆนะ ก็คือทฤษฎีเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ผ่านสื่อโซเชียลทำไมโซเชียลมันทรงพลัง มันมีผู้ชายคนหนึ่งทดลองเขา เอาหมาไว้อะ ไม่รู้เขาขังหรือเปล่า แต่เขาจะเอาอาหารไปให้หมากิน หมามันก็ดีใจทุกครั้งที่เจอหน้าเขา เพราะว่าเจอหน้าเขาคือได้กินอาหารเห็นอาหารมาเนี่ย แต่ต่อไปก่อนที่เขาจะเจอโผล่มาให้สุนัขดูพร้อมอาหารเนี่ยเขาจะสั่นกระดิ่งก่อน สุนัขก็ได้ยินกระดิ่ง อ๋อ แต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระดิ่งเนี่ย มันคือได้รับอาหาร ต่อไปแค่สั่นกระดิ่ง สุนัขก็แสดงอาการตื่นเต้นดีใจ ที่จะได้รับอาหาร ผู้ชายคนนั้นทดลองไปอีกก็คือสั่นกระดิ่ง แต่ไม่มีอาหารให้สุนัข แต่สุนัขก็ยังตื่นเต้นยินดีดีใจ มันเหมือนกับคนที่แบบ อยู่กับสมาร์ทโฟนทั้งวัน โดยที่รู้สึกว่าเราจะต้องเจออะไรดีๆในสมาร์ทโฟนแต่การที่เราอยู่กับสมาร์ทโฟนทั้งวันเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาจับสมาร์ทโฟนแล้วพลังงานมันเสียหายมาอะไรผมก็ไม่รู้หรอกแต่อย่างน้อยสุดเราก็ไม่ได้เอาตัวเราเนี่ยไปทำกับข้าวเอาตัวเราไปทำความสะอาดเราไม่ได้เอาตัวเราไปทำสมาธิเราไม่ได้เอาตัวเราไปออกกำลังกายอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณไปออกกำลังกายคุณไปทำสมาธิดิคุณไปเขียนสิว่าวันหนึ่งคุณจะทำอะไรบ้างจนกลายเป็นวินัยจนกลายเป็นกิจวัตรจนกลายเป็นนิสัยผมไม่ได้บอกทุกวันนี้ผมไม่บอกใคร เพียงแต่ถ้าใครไปทำแล้วเนี่ย เกิดพลังดีเกิดขึ้น เกิดมีเงินเกิดขึ้น มันคือความสุขของท่านเอง ผมก็พลอยได้รับประโยชน์ไปด้วยแต่นั่นคือสิ่งเป็นพื้นฐาน ผมได้บอกไว้แล้วในวิดีโอนู้นหมายเลขไกลๆเลยนะครับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข10อะไรประมาณนี้ นะครับแต่ ไอ้ที่มันลึกซึ้งเกินไปนะครับมันก็อยู่ในวิดีโอหลังๆแต่ตอนนี้ก็เรียกว่ามาตีให้แตกทีละประเด็นแต่ถามว่าถ้าประเด็นนี้ไม่ได้รับการยอมรับ ผมก็พยายามตีตรงนี้แหละ คือ คนที่ สมมติว่าเขาไม่เคยวิ่งจนเป็นง่อยเนี่ย แต่การที่เขา สำเร็จในจิตใจของเขาจนตกผลึกว่าถึงแม้เราจะเกือบง่อยนี่แหละ แต่เราจะมาฟื้นฟู มาค่อยขยับทีละนิด เรามีความฝันอันเรืองรองไว้รอรับเราอยู่เนี่ยไกลๆเลยเนี่ย เราจะจากง่อยเนี่ยค่อยๆเข้มแข็งไปแต่ผมไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นง่อยผมเกี่ยวกับการเอะใจ เจอคำตอบดีๆอยู่กับมันให้นานลุยให้เต็มที่ เห็นพัฒนาการ ของการ เติบโตขึ้นทีละนิดด้วยตนเองแล้ว ชื่นใจเอะใจอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเราหลงว่าสุดยอดของทฤษฎีคือทฤษฎีที่เขาคิดค้นมาแล้วสอนให้เราไปกาข้อสอบอันนั้นไม่ใช่ เราต้องดึงมาใช้ แล้วให้มันเกิดเงินขึ้นกับตนเกิดความสุขขึ้นกับตน เราจะไม่ไปติดตามว่าโอ้ยคนนั้นเป็นสุดยอดคนสำเร็จเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตื่นเต้นไปกับเขาไม่ใช่ เราจะไม่ตื่นเต้นกับคนที่แบบ มาเอาอกเอาใจเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างเอ้ยคุณทำอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยมันไม่ใช่ คนต้องคือคนที่มานั่งร่วมกันอยู่ร่วมกัน เฮ้ยเราดูหนังโป๊เนี่ยโอ้ มันเหมือนกับเราตื่นเต้นเราคิดไปเองแต่เราไม่ได้สัมผัสจริง อ๋อละครเราไม่ได้สัมผัสจริงมันเป็นแค่หลักของการกระดิ่งหรือหลักของการเล่นกับอารมณ์ความรู้สึก เพื่อที่จะ เกิดอย่างเช่น เรามีค่านิยมผันแปรไปแบบสินค้าที่เขาจะผลิตมาขาย อะไรประมาณนั้นนะครับ คือหรือเรามีความโน้มเอียงที่จะไปชื่นชม มันเหมือนกับ การลุกลานเนี่ยการเขาเรียกการเข้าถึง เหมือนกับการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของเขา นะครับ คือเราอยากมีอิทธิพลเหนือประเทศนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ว่า เอาอาวุธไปโจมตีแล้วก็บังคับคนแต่การนำเสนอผ่านสื่อผ่านภาพลักษณ์เนี่ย ก็มีผลอย่างมากซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็เลยบอกว่า ทีมใครที่เชื่อมั่นในพลังทีม ก็มาลองเล่นด้วยกัน แต่ใครไม่เชื่อมั่นนะครับ ก็บอกว่าผมติ๊งต้องอะไรก็ว่ากันไป แต่ผมก็เห็นนะครับ แอบกักเชิง คงไม่พูดว่าคอร์รัปชันคดโกง งอมืองอเท้าแบบมืออะไรพวกนี้วันนี้คงไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับ เพราะว่า ใครก็ไม่ชอบหรอกนะครับ ใครก็อยากคิดว่าสิ่งที่ตนเองทำอยู่นั้นอ่ะมันดีแล้ว แต่มันดีจริงไหมล่ะ ก็แล้วแต่ จะพูดแต่สำหรับผมพลังของการเอะใจ ความเคยชินของการเอะใจ การที่เป็นสตาร์ทแล้วเริ่มต้น ไล่ไปตามลำดับนะครับ ค่อยๆย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข 404 403 402 401 นะครับ 399 ไล่ย้อนกลับไปเรื่อยนะครับวิดีโอผมนะครับ ผมเองก็เพิ่งรู้นี่แหละนะครับ ถามว่าตอนนี้ทำอะไรทำใจ ตายก็ตาย ปล่อยไปนะครับ มันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ ยิ้มอย่างมีความสุข เพราะว่าคือผมเคย น่าจะหนังสือหรือประวัติของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านบอกว่า เคยมีพระท่านไปนั่งเจริญสมาธิอยู่ในถ้ำแล้ว ท่านผ่องใสเลยนะ ผิวพรรณอะไรเนี่ย ดีหมดเลย แต่ กองขี้ค้างคาวเต็ม ผมไม่ได้บอกว่าตัวผมต้องไปนั่ง ตรงขี้ค้างคาว ซึ่งผมเนี่ย ในถ้ำถ้ามันเห็นมีขี้ค้างคาว ผมก็รู้สึกไม่อยากเข้าไปแล้วอะ แต่ท่านยังมีจิตผ่องใสยัง สมบูรณ์อยู่ได้ เพราะว่าท่านมีพลังจิตที่ดี แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตอนนี้ผมก็ ยอมแพ้ทุกอย่าง แต่เริ่มมาออกกำลังกาย ก็ทำงานทำความสะอาดบ้านก็ตั้งใจทำนะครับ แต่ในความเป็นจริงก็คือพลังทีมของคนที่ผสมผสาน สิ่งดีๆเข้าร่วมกันเนี่ย พอมันติดเครื่องได้แล้ว พอมันก่อตัวได้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับคู่รักมาเจอกันแล้วแบบว่าเรามาจริงใจต่อกัน แล้วเรามาหาจุดลงตัวของการร่วมงานร่วมใช้ชีวิตร่วมอยู่เล่นเสพ ร่วมยกระดับ ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันเนี่ยโดยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยฉันจะเอาแบบนี้ทุกคนต้องเอาตามไม่ใช่อย่างนั้น ก็คือ ฉันแบบนี้เธอแบบนี้หาจุดร่วมแล้วทำมันเสร็จมันจะเกิดการเรียนรู้จากการลงมือทำนั่นแหละ แล้วปรับไปด้วยกัน มันคืออะไรครับ มันคือการเคยฟังกัน เคยปรับไปด้วยกัน แค่นั้นเอง แต่มันไม่ใช่แค่คู่รักไง มันคือคนทุกคน ที่จะกลายมาเป็นกลุ่มเป็นทีม เรามาเล่นไปด้วยกันแบบ ก้าวไปด้วยกันน่ะ มันคือความเข้มข้น ความคึกคัก ความสภาพเป็นจริงอะเรียว ของการก้าวไปด้วยกัน นะครับ ถามว่าคือตอนนี้แนวคิดการจะตั้งอะไรเพื่อให้โลกใบนี้เจริญรุ่งเรืองยั่งมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยมันมีหมดแล้ว คือผมบอกไว้หมดแล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้า ทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดแล้ว แต่จุดสตาร์ทของมันก็คือกุญแจนี่แหละ ไขเข้าไปสู่ขุมพลังแห่งชีวิต เอะใจเลือกแล้วอยู่กับมันให้นานพออ้าว ก็คนที่ออกกำลังกายทุกวันแบบถูกต้องอ่ะ มันแข็งแรงกว่าคนที่ไม่เคยออกจริงๆนะ แค่นั้นเองนะครับ นั่นคือข้อแตกต่าง คนที่มีการวิจัยพัฒนาแบบ ถูกต้องแล้วมีคนเคยทำได้อะเคยเห็นพัฒนาการของการวิจัยพัฒนา แล้วได้รับประโยชน์กับมัน กับชนชาติที่การวิจัยพัฒนาเป็นง่อยอ่ะ มันง่อยจริงๆนะ แต่ถามว่าเราจะเอะใจแล้วเริ่มต้นหรือยังล่ะ ซึ่งการเริ่มต้นมันต้องอยู่กับมันให้นานพอ แปลว่าอะไรครับ คนใจเร็วด่วนได้ คนที่แบบมีปัญหาในเรื่องอารมณ์ความอดทน เฮ้ย เราต้องอาจบางทีอาจจะต้องกลับมานั่งสมาธิแล้วแหละนะครับ แต่ตอนนี้ผมอะ พูดตรงๆ กูยอมแล้ว <laughs> คือยอมแล้วจริงๆนะครับ คือเราต้องถึงจุดที่ยอมแต่ยอมผมก็คือ งานทำไป คนเขาจะหาว่าเราบ้า เรา ทำอะไรไม่สำเร็จ ยอมแล้ว นะครับ แต่ อย่านะ เฮ้ยดาม เฮ้ยไปดูแล้วแนวคิดดามเนี่ย เอาเงินมาวางตึ้งเลย เฮ้ยผมเริ่มเลยนะ พลังคึกคักมาเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องเล่นกันนานๆน่ะ คนไม่เคยทำอะไรดีๆร่วมกัน ไม่เคยอยากนานร่วมกัน มันเหมือนกับการตั้งค่าไว้อะ อย่างถ้าแบบ สาวสวยสักคนเขาตั้งค่าว่าผมไม่ดี เขาไม่อยากรักผม เขาอยู่ไปอย่างนั้นแหละอย่างเงี้ย เขาก็จะไปอยู่กับผมทำไมล่ะ ก็ต่างคนต่างไปนะครับ มันไม่ได้ ผมไม่ได้บอกว่า ตั้งมาตรฐานไว้ที่หน้าตา ผมตั้งมาตรฐานไว้ที่ ความเข้าใจกัน การยอมรับร่วมกัน แล้วเราจะยอมรับร่วมกันยิ่งขึ้น ด้วยการปรับเข้าหากัน ปรับเข้าหาดี นะครับ เพราะวันนี้เนี่ย สิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราทำได้เนี่ย มันแค่นี้แหละ แต่วันข้างหน้ามันก็จะ รู้และทำได้ดียิ่งขึ้น หรือ เราจะหลงทางไปก็ได้ <laughs> ถูกไหมครับ แต่เราก็รู้ว่ามันปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมด มันคือการปรับเปลี่ยน ผมไม่ได้บอกว่าผมจะต้องยึดแน่นอนธรรมะของพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ผมดึงมาศึกษาและใช้งานอยู่แล้ว แต่ด้วยความเขาเรียกว่าความลุ่มหลงส่วนตน ความมัวเมาส่วนตน การหลงผิดส่วนตน มันก็มี เนี่ย มันจะอยู่กันอย่างเงี้ย แต่อย่างน้อยสุด ผมก็ไม่ได้ทิ้งถูกไหมครับ มันก็ยังผูกกันอยู่ มันก็มีทางที่จะเติบโตต่อไป เรียกว่า เสรีอ่ะ ก็เรียกว่าเจตจำนงเสรีนะครับ หรือความอิสระ ในการที่เราจะเลือกทำเลือกใช้ ซึ่งนั่นแหละ คือสีสันของชีวิต แต่ไม่ใช่แบบว่าอะไรนะ <laughs> ยึดเอาไว้ มันเหมือนกับคนที่เรียนหนังสือแต่ไม่เคยนำมาใช้งานอ่ะ ก็หลักธรรมคำสอนของพระศาสดาก็ เคารพอ่ะ ถึงเวลาก็กราบอะไร แต่ไม่ได้ถูกนำมาใช้งาน คนละเรื่องกันนะครับ อย่างผมนี่ก็คือไม่ได้ฉลาดมาก แต่นำมาใช้เพราะว่าอยากได้ ก็ เผื่อฟุก เผื่อมีใครมารวมทีมกันจริงๆนะครับ